สังขารขันธ์โดยนัยยะแห่งอริยสัจสี่ ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายหมู่แห่งเจตนาหกเหล่านี้คือสัญเจตนาในเรื่องรูป สัญเจตนาในเรื่องเสียง สัญเจตนาในเรื่องกลิ่น สัญเจตนาในเรื่องรส สัญเจตนาในเรื่องโผฏฐัพพะ และสัญเจตนาในเรื่องธรรมารมณ์ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสังขารทั้งหลาย ความเกิดขึ้นแห่งสังขารทั้งหลายมีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งผัสสะ ความดับไม่เหลือแห่งสังขารทั้งหลายมีได้เพราะความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ อริยมรรคมีองค์8นี้นั่นเองเป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารทั้งหลาย ได้แก่ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ